สวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่างวันนี้ มารีวิวกันตอน 16:10 น.ครับเป็นเวลาเมืองไทยครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2565 ปีสากล 2022 สำหรับรถที่มารีวิวในวันนี้ก็เป็น Spark 135 Yamaha Spark 135 คาบูคลัตช์ออโต้ครับเป็นรถของคุณณัฐวุฒิอยู่กรุงเทพนะครับ ได้มาให้ช่างสอนได้ทำการอัปเกรด ช่วงล่าง ก้านสูบ ครับคันนี้ อัพเป็น ก้านของ Espada ก้านพิเศษก้านคิดนะครับ ตามที่ลง ไว้หน้า เฟซนะครับ ก้านสูบนี้สามารถใช้ได้ถึงลูก 72 มิลลิเมตรนะครับใช้ได้อย่างสบายนะครับ เพราะว่า Exciter ช่างสอนก็ใส่ตัวนี้อยู่ใส่ลูก 65 ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ได้ทำหลายอย่าง ครับ คันนี้ทำเป็นลูก 60 มาแล้ว แบบตีปอกเหล็กมา แต่ว่าประเก็นใช้เป็นประเก็น 62 ประเก็นดำ 62 ขยายเบ้ามาแล้ว นะครับ ก็เลยเอา ไม่อยู่ประเก็นมันใหญ่เอาไม่อยู่ ช่างสอนก็เลยมาเก็บงานแก้งานซื้อประเก็น สั่งประเก็นของ 60 มิลมา โดยเฉพาะตอนนี้ก็เรื่องน้ำดันก็ไม่มีแล้วที่แรกน้ำจะดันแล้วก็เข้าห้องเผาไหม้ได้เครื่องก็ดับสตาร์ทไม่ติด กำลังอัดยก ไม่มีตัวยกกำลังอัดนะครับเฟืองเราลิ้นถูกตัดขาดการยกกำลังอัด และแคมก็ไม่มีตัวยกนะครับไดสตาร์ทเสีย ปั๊มน้ำเสียซ่อมใหม่นะครับบดวาล์วแคะล้วง ช่อง port ไอดีไอเสียทำให้หมดเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วอัพสปริงวาล์วใหม่ครับสปริงวาล์วเดิมเป็นของเดิม Spark เดิมครับ แล้วก็ได้ทำการ ใส่ผิดมาตั้ง mark ผิดอะไรช่างสอนมาปรับให้มันสมบูรณ์ที่สุดครับเขาเรียกว่าอัปเกรดต่อยอดเลยนะครับ ผ่าหมดทั้งเครื่องนะครับ ก็ทั้งน็อตภายในที่ใส่ปีนเกลียวใส่อะไรมาไม่ดีช่างสอนก็ทำให้ใหม่หมดนะครับแต่น็อตคันสตาร์ทนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับน็อตเฟือง จานคลัตช์ก็แก้ไขใหม่ทุกอย่าง เรียกว่า refresh กัน ทุกชนิดทุกอย่างเลย นี่ครับของที่เปลี่ยน ครับซีลปั๊มน้ำ สปริงคลัตช์ก็ใส่มา4ตัวแข็งมากถึงแต่งเอาเหลือ2ตัวพอซีลปั๊มน้ำนะครับลูกปืนเกียร์นะครับเนี่ยเฟืองเราลิ้นหัวเทียนก็เอาของยามาฮ่าโดยตรงนะครับ ทั้ง สปริงวาล์วอะไรเปลี่ยนใหม่หมดซีลกั้นวาล์วบดวาล์วใหม่หมดเลยครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้ลองฟังเสียงดูแต่ลูกสูบไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกสูบเป็นลูกสูบเดิมที่มากับรถ ครับรู้สึกจะเป็นยี่ห้อชาร์กฉลามนะครับตีปอก60นะครับ ครับเครื่องยนต์ติดแล้วครับ นี่แบตเตอรี่ไม่ค่อยดียังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยใช้สตาร์ทเท้าไปก่อนมีสตาร์ทไฟฟ้าด้วย ท่อเสียก็เปลี่ยนนะครับท่อเสียคันนี้ได้ทำการผ่าโล่งมาเป็น R15 ครับ R15 ผ่าโล่งมา ก็โล่งเกินไปก็วิ่งไม่ออกแล้วก็มีเสียงดังด้วยนะครับเวลาเข้าด่านหรืออะไรก็อันตรายมากนะครับ นี่ครับจะให้ดู ที่ ของเก่าได้ทำมานะครับรูเบล เนี่ยรูใหญ่มากเลยครับ ก็เปลี่ยนเอาปลายเดิมแต่ว่าคอท่อใหญ่ ครับคอท่อใหญ่ปลายเดิมตอนนี้ก็ดีแล้วครับ เครื่องเดินดีเดินเงียบนะครับเดินเงียบดี แคมก็เปลี่ยนเป็นแคม R15 นะครับ R15 ก็ดีนี่ ครับเร่งติดมือครับคาบูเดิมนะครับคันนี้ กล่องไม่ได้พ่วงคาบูเดิมครับ ช่างสอนก็ modify ชามคลัตช์ให้ด้วยนะครับ modify ชามคลัตช์ให้ ก็เข้าเกียร์ก็ไม่กระตุกก็ดีแล้วนะครับทั้งถึงจะไม่มีคลัตช์แผ่นเล็กก็จริงแต่ว่าก็แก้ไขให้แล้วนะครับดีหมดนะครับ ตอนนี้ก็จบทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย ครับ โดยเฉพาะก้านสูบลูกปืนข้างข้อเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ลูกปืนข้างข้อเปลี่ยน ก้านสูบอัด อย่างดีนะครับก้าน Kit Espada นะครับสีคงจะใช้ลืมนะครับ นอกจากว่า ดูแลดีอะไรดีก็ดีหมดครับ ก็ตอนที่มาก็เป็นน้ำยา สีเขียวมานะครับช่างสอนก็มาใช้น้ำยาหล่อเย็นของยามาฮ่าตัวนี้ครับผลิตภัณฑ์ยามาฮ่า เดิมมาเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวไม่ใส่หรอกครับช่างสอนใส่สีชมพูให้นะครับตอนนี้ก็ดีแล้วครับจบเรียบร้อยหมด รอเจ้าของมารับครับ ก็ไปลองขับแล้วดีครับเสถียรดีเกียร์เกอร์ดีหมดครับครับ นี่ครับ เครื่องเงียบครับ ลูกสูบก็ยังดียังใช้ได้ดีอยู่ก็เลยให้ใช้ต่อไปนะครับ ก็ คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ รถSpark 135 คาบูครัชออโต้คันนี้ของคุณณัฐวุฒิอยู่กรุงเทพ เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าคันอื่นก็จะได้ รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม